วันนี้มาชมคล้านกยูงเขียวกันนะคะ คล้านกยูงเขียวต้นที่หนึ่งนี้นะคะ ลักษณะใบนะคะ ลองดูที่เส้นใบเขานะคะ ที่เส้นใบนี้นะคะ ลักษณะใบเขาจะมีความเป็นหยักที่ เป็นคล้านกยูงเขียวนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งมาดูกันนะคะ เป็นชื่อคล้านกยูงเขียวเหมือนกันนะคะ แต่มีความต่างที่สีนะคะ แล้วก็ลายนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของคล้านกยูงเขียวนะคะ คล้านกยูงเขียวเนี่ยค่ะ ใน ในสกุลคล้านกยูงเขียวมีประมาณ สี่ห้า ลายเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอเปรียบเทียบให้ดูเพียงสองลายนี้ก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เดี๋ยวหันกล้องให้ดูชัดๆนะคะ นี่คือคล้านกยูงเขียวนะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ แต่ลายไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้คนที่ลุ่มลุ่มหลงในคล้านะคะ แล้วก็หามาปลูกนะคะ ป้านาก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ หาคล้าหลายๆชนิดมาปลูกนะคะ ด้านท้องหลังของใบนะคะ เป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คล้าสกุลไหนนะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะ มาชมความสวยงามของคล้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอีกพันธุ์อื่นมาให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ